Posibilidad de gol.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
Se lanzan con todo en la contra.
Online, a whole new generation.
¡Qué bien lo vio!
I'ma make mine, so you better go take it.
¡Atención!
Always they need a new replacement.
Y corta ese pase. La tiene Messi.
Decentralized, can't contain it.
Gascoigne.
We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Pasó.
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO นะครับ วันนี้ก็จะพามาหาแผน AMF 3 ตัวที่ทุกคนรอคอยมานานนะครับ มาดูกันเลยครับว่าทำกันยังไงนะครับ อันดับแรกให้เรากดไปที่ Extra นะครับ แล้วก็ User Information นะครับ แล้วก็กดมาที่ Dream Team นะครับ กดเลือกอันแรกนะครับ Base Team แล้วก็ให้เราเลือก South America นะครับ อันแรกผมกดผิดนะครับ แล้วก็เลือกอันที่2เลยครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาคำว่า CR Flamengo นะครับ นี่ครับทีมนี้แหละครับ ที่ทุกคนรอคอยมาตั้งนานนะครับ AMF 3 ตัว ก็กดเข้าไปที่ทีมหลักของเราเลยนะครับ ก็เข้ามาที่โค้ดแล้วก็ default เลยครับ นี่ครับ ก็จะได้แผนนี้ออกมาครับ สวยๆเลยครับ แล้วก็ปรับเป็น AMF 3 ตัวครับ นี่ครับ ก็จะได้แผนนี้ออกมาเลยครับ มาดูกันเลยครับว่าแผนนี้จะโหดสักแค่ไหนนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ แผนนี้จุดเด่นก็คือการส่งบอลสั้นนะครับ ต่อบอลแล้วก็ one two แล้วก็แทงนะครับ จะเป็น signature ของแผนนี้เลยนะครับ นี่ก็คือจุดเด่นนะครับ หรือบางคนอาจจะชอบบุกริมเส้นนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เปิดโหม่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะทัดบอลเข้าไปยิงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ แต่จุดเด่นจริงๆของเขาก็คือพวกต่อบอลสั้นนะครับ หรือพวก one two นั่นเองนะครับ ก็คือแบบนี้ครับ จะหลุดง่ายมากนะครับ แล้วก็เข้าไปทำสกอร์ง่ายมากนะครับ แนะนำเลยครับแผนนี้ AMF 3 ตัว แต่ข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือ Back CB จะยืนสูงนะครับ จะทำให้เขาแทงหลุดง่ายนะครับ ถ้าเราไม่บังคับตัวเซนเตอร์แบ็กของเราวิ่งกลับหลังนะครับ จะทำให้นักเตะเราวิ่งตามไม่ทันนะครับ นี่ก็คือข้อเสียของเขา มันจะเป็นแบบพวกที่ชอบเช็คลายล้ำหน้าครับ แผนนี้จะเช็คลายล้ำหน้าไวมาก แต่ถ้าเช็คไม่ดีก็หลุดเลยครับ แต่ส่วนมากก็เช็คติดตลอดนะครับ แผนนี้ ผมเล่นเกมนี้ประมาณ 7 นาทีนะครับ เช็คล้ำหน้าได้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ถือว่าเยอะมากเช็คล้ำหน้าได้ ก็องค์ประกอบโดยรวมก็ถือว่าดีมากๆครับ แผนนี้ก็ถ้าใครอยากลองเอาไปจับไปเล่นใช้ดูก็ได้นะครับ ไม่ถือไม่ว่าอะไรกันนะครับ โหดจริงแผนนี้ ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ